สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอังคารวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ระลึกถึงนักบุญมอนิกานะครับนักบุญมอนิกานั้นท่านเกิดในครอบครัวคริสตชนที่ตากัสเตในแอฟริกาเมื่อคริสตศักราช สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับได้สมรสกับ ปาตริซิโอมีบุตรหลายคนและหนึ่งในจำนวนนั้นคือนักบุญออกุสตินซึ่งท่านได้หลั่งน้ำตาและภาวนาให้กลับใจท่านเป็นแบบอย่างมารดาที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ท่านได้หล่อเลี้ยงความเชื่อด้วยการภาวนาและกิจการต่างๆของท่านยืนยันถึงความเชื่อท่านถึงแก่กรรมที่ออสเตรียเมื่อคริสตศักราชสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับนี่ก็เป็น มอนิกาคือคือแม่ดาหรือว่าแม่ของนักบุญออกุสตินนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาดูสิ่งที่บันทึกไว้เหมือนกันนะครับในคำสารภาพหนังสือคำสารภาพของนักบุญออกุสตินที่พูดถึงคุณแม่ของท่านคือพูดถึงนักบุญออกุสตินนักบุญออกุสตินเนี่ยเราก็รู้แล้วเป็นคนที่ไม่ใช่เรียบร้อยมาแต่กำเนิดไม่ใช่แต่ว่าก็เกเรมาพอสมควรดีๆแหละแล้วก็แม่ของท่านคือนักบุญมอนิกานี่ก็ภาวนาแล้วก็ขอพระพรต่างๆสำหรับท่านจนพระเป็นเจ้าฟังแล้วก็ให้ นักบุญออกุสตินได้กลับใจได้เป็นนักบุญและเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับ คุณแม่ของท่านคือนักบุญมอนิกาก็เขียนไว้มาเมื่อวันที่แม่จะต้องจากโลกนี้ไปใกล้เข้ามาแล้ววันนั้นพระองค์ทรงทราบแต่เราไม่ทราบแม่กับข้าพเจ้าเพียงสองคนเท่านั้นยืนพิงหน้าต่างซึ่งเราสามารถมองลงไปเห็นสวนของบ้านที่เราพักอยู่ที่ออสเตรียบนฝั่งแม่น้ำไทเบอร์เราอยู่ห่างจากผู้คนและกำลังพักผ่อนเพื่อคอยการเดินทางต่อทางเรือ ข้าพเจ้าเชื่อว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในแบบลึกลับเราทั้งสองคนคุยกันอย่างมีความสุขเรามีความหลังทั้งหมดและมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เพราะพระองค์พระพักตร์ของพระองค์แห่งความจริงคือพระองค์เอง รำพึงถึงชีวิตนิรันดรของนักบุญทั้งหลายซึ่งตาแลไม่เห็นหูไม่ได้ยินและไม่เคยเข้าใจเข้าไปอยู่ในหัวใจของมนุษย์หัวใจเราเต็มเปี่ยมด้วยความกระหายปรารถนาจะได้ดื่มน้ำพุของพระองค์น้ำพุแห่งชีวิตซึ่งมาจากพระองค์ ความคิดต่างๆประดังกันเข้ามาอยู่ในสมองของข้าพเจ้าอย่างไม่เป็นระเบียบและไม่เหมือนคำที่ข้าพเจ้าพูดออกมาแต่พระองค์เท่านั้นทราบดีเมื่อเราพูดกันถึงสิ่งเหล่านี้ในวันนั้นความสุขในโลกนี้ไม่สามารถจะเปรียบได้กับสิ่งที่เราพูดถึงเลย แม่กล่าวว่าลูกที่รัก แม่ไม่เห็นว่าโลกนี้มีความสุขอีกต่อไปแล้วแม่ไม่ทราบว่าทำไมแม่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างหรือชีวิตอยู่ต่อไปในโลกนี้ เพราะแม่ไม่หวังอะไรในโลกนี้ต่อไปแล้วสิ่งที่ทำให้แม่อยากอยู่ต่อไปอีกหน่อยก็คือปรารถนาจะเห็นลูกเป็นคริสตชนคาทอลิกที่ดีก่อนแม่ตายพระเป็นเจ้าได้ประทานแก่แม่หมดแล้วอย่างเหลือเฟือที่ได้เห็นลูกเป็นผู้รับใช้พระองค์อย่างไม่ใยดีต่อความสุขทางโลกดังนั้นแม่จะอยู่ต่อไปอีกทำไมข้าพเจ้าจำคำตอบที่ให้กับแม่ไม่ค่อยได้แต่มาอีกห้าวันแม่ก็ล้มป่วยลงมีไข้สูงและวันหนึ่งก็เป็นลมหมดสติไปชั่วครู่เมื่อเราวิ่งไปหาแม่ก็เริ่มรู้สึกตัวแม่มองข้าพเจ้ากับน้องซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆแล้วถามอย่างไม่แน่ใจว่าแม่อยู่ที่ไหนเราทั้งสองคนท่วมท้นด้วยความเศร้าแม่จ้องมองเราเขม็งและพูดว่า ลูกต้องฝังแม่ไว้ที่นี่นะ ข้าพเจ้ากลั้นน้ำตาไว้ได้แต่พูด ไม่ออก แต่น้องข้าพเจ้าพูดออกไปทำนองว่าเขาจะเป็นสุขมากถ้าแม่กลับไปตายที่บ้านเกิดเมืองนอนที่ไม่ใช่ต่างแดน เมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้น ก็มองไปที่น้องอย่างกังวลพยายามห้ามปรามเขาด้วยสายตาเพราะเห็นว่าเขายังคงยึดมั่นทางโลกและต่อจากนั้นก็มองมาทางข้าพเจ้าพูดว่า ฟังเขาพูดสิ เราพูดกับเราทั้งสองว่าฝังศพแม่ไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องห่วงมากนักแม่ขอร้องอย่างเดียวคือขอให้ลูกระลึกถึงแม่เมื่ออยู่ต่อหน้าพระแท่นของพระเจ้าไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนก็ตามเมื่อแม่พูดในสิ่งที่แม่ต้องการเท่าที่สามารถจะทำได้แล้วแม่ก็เงียบไปเพราะพิษไข้นั้นรุนแรงขึ้นครับก็เป็นบันทึกของนักบุญออกุสตินนะครับความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับแม่คือนักบุญมอนิกานั่นก็ลึกซึ้งแล้วก็แน่นอนเป็นแม่ลูกที่ผูกพันแล้วก็ด้วยคำภาวนาของนักบุญมอนิกานี่เองก็ทำให้ออกุสตินซึ่งเป็นลูกชายของท่านเองเนี่ยกลับใจแล้วก็ดำเนินชีวิตแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์แล้วภายหลังก็ได้เป็นสังฆราชแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อแต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของท่านกับแม่นั้นก็อยู่จนวาระสุดท้ายของแม่ท่านก็ อยู่กับแม่ของท่านนักบุญออกุสตินนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราได้ยินได้เห็นได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักบุญ มอนิกาซึ่งเป็น แบบอย่างของมารดาที่ดีที่อบรมสั่งสอนและเอาใจใส่ที่จะดูแลลูกของตนให้มีความเชื่อมั่นในพระเจ้ามีความเชื่อความศรัทธาในพระองค์เจริญชีวิตและดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นอย่างดีแล้วก็ท่านก็ดีใจที่นักบุญออกุสตินนั้นก็ได้ กลับใจและได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วก็ ขอให้ท่านได้เจริญชีวิตเป็นพระสงฆ์อย่างดีต่อไปอะไรต่างๆนั้นแน่นอนท่านก็จากไปแต่ว่าในความจริงก็คือท่านก็ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าแล้วก็ที่นั่นเองท่านก็คงจะดูแลจากสวรรค์ถึงนักบุญออกุสตินและที่สุดแล้วนักบุญออกุสตินก็เป็นนักบุญ ที่ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับเพราะนั้นพี่น้องขอให้เราได้วอนขอพระเจ้าเพื่อเราจะทำหน้าที่ของเราอย่างดีเช่นเดียวกันขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด